ดูครับ สวัสดีครับ เราจะมาดูไข่หวานกันครับ โอ้สวยมากเลยครับเนี่ย เราจะแพนไปให้ดูฝั่งนู้นครับ อือหือ เชฟนัทครับเนี่ย โอ้โห ดูครับ เอ้ย ทำไข่หวานซูชิเหรอไข่หวานญี่ปุ่นเนาะ ดูครับว่าสวยไหมครับ โอ้โห สีสวยมากเลยครับในกล้อง ของจริงก็สวยครับ ป๊าบโอ้โห ก็อะไร อืม เชฟก็ตักไข่หวานมาครับ อื้อหือ ดูครับ ธรรมดาครับเชฟนัททำไข่หวานญี่ปุ่นครับผมนี่ ปั๊บโอ้โห จริง เชฟก็จะแต่งไข่นะครับทีนี้ ดู ดูครับเชฟ ปึ๊บ สวยมากครับโอ้โห อื้อหือ ดูครับเชฟ
ประสบการณ์ห้าสิบปี
โอ้ ประสบการณ์ห้าสิบปีครับเชฟเพิ่งอายุสามสิบกว่าเองครับ แสดงว่า ทำมาตั้งแต่
เป็นลูกฮวกตั้งแต่เป็นลูกฮวกคนนะ
ตั้งแต่เป็นตัวฮวกเลยครับฮวกก็ยังไม่เกิดเลยมั้งตอนนั้นอ่ะห้าสิบอ่ะ ใช่ไหมพี่
กำลังกำลังจ่อกำลังจ่อพวก
กำลังจะออกรอจออยู่ใช่ไหม
รอจ่ออยู่ พูดเป็นเล่นนะ
อือสวยงามนะ มาแล้วครับ ครับเชิญครับ มาครับ ดูครับเชฟทำโอ้โหดูครับม้วนเท่ากันหมดเลยนะครับนี่ กะเอานะครับนี่ จำ ดูครับฝีมือใครบ้างครับนี่ โอ้โหดูครับ อือหือ ยอดครับ เป็นก็ให้คนดูลองทำกันดูนะครับว่า ทำได้ไหมครับไข่หวานญี่ปุ่น